Vedere sì. Oh, guarda, guarda แม่จ๋า
Venice dorme qua.
Hai visto? Che bello mamma.
Hai mangiato?
Sì.
Ok, prendi questo.
Ho mangiato. Ho tutto.
ข้าวต้มเหรอลูก
No, bravo, allora prendi questo.
นอนเนี่ยเหรอลูก
เอาแกะออกมาเดี๋ยวตอนนอนแกะ
โอ้
Ti ho preparato aperto. Dai,
Papà, non riesco a fare questo.
อ่ะพี่เตทำให้น้อง ทำให้น้องเลยเร็ว
เต็งก็ทำพับครึ่งหนึ่งแล้วก็เอาครึ่งหนึ่งรองแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งห่มให้ลูก
ไม่ มันรองข้างล่าง มันเป็นอะไร ผ้าห่มข้างล่างหนาอยู่ โอเค
เอาลงลูก มันจะมาโดนไฟมันออกมาเยอะ
ไม่เป็นไรค่ะ นอนลงไปค่ะ โอ้โห จะนอนเต็นท์ได้เหรอลูก พี่ข้าก็อยากนอนนะ พี่ข้ายังไม่ได้นอนเลย เดี๋ยวพี่เล่ก็มา Ciao Buba così. Anche พี่เล่ Buba così. มื้อนี้บ่าวขุนว่าสินอนผู้เดียวนะพี่น้อง วันนี้ก็มีน้องเวนิส พี่เต้เต้นะครับผม
È bellissimo. Io
มาญาดบ่อนนอนบ่าวขุนนะครับผม เดี๋ยวมื้อนี้มาเบิ่งว่า
Ah, scorreggio.
ผู้ใดสิไปก่อนกันนะครับผม สิรอดหรือว่าบ่รอดนะครับผม จะถึงกี่ทุ่มกันนะครับ นอนเต็นท์วันนี้ เดี๋ยวมารอชมกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผม มาพบกับบ่าวขุนหนุ่มโรงงานลูกอีสานพลัดถิ่นอีกเช่นเคยนะครับ มื้อนี้บ่าวขุนมากางเต็นท์นอนหน้าบ้านนะพี่น้อง แล้วก็นอนบนหิมะนะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าบ่าวขุนสิรอดบ่นะครับผม เพราะว่าอากาศมื้อนี้ประมาณ -2 นะครับผม แต่ก็สิพยายามให้มันอยู่สอดเช้านะครับ แต่ก็บ่รู้ว่าสิมีความสามารถบ่นะครับ มื้อนี้ก็มีน้องเต้เต้ แล้วก็สิมีผ้าห่มนะครับผม ผ้าห่มเป็นถุง นอนบนภูเขานะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าข้างในบ่าวขุนมีหยังแน่ๆ แต่ว่าก่อนที่เข้าไปข้างใน เดี๋ยวบ่าวขุนก็สิมาจี่ข้าวจี่นะครับผม นี่ครับผม เป็นข้าวจี่นะครับ เอาแม่บ้านเพิ่นก็เฮ็ดให้นะครับผม ให้มันได้บรรยากาศกับอากาศหนาวๆนะครับผม มื้อนี้บ่าวขุนก็จุดเตามหาเศรษฐีนะพี่น้อง แล้วก็นี่ครับ ที่มาจี่ข้าวจี่มาย่างข้าวจี่ทาไข่นะพี่น้องมื้อนี้ นี่ก็แม่บ้านเพิ่นก็เฮ็ดให้อย่างดีครับนี่ ไข่แล้วก็ข้าวนะครับ เดี๋ยวตอนแรกๆเดี๋ยวบ่าวขุนก็สิย่างข้าวก่อนนะครับผม ให้มันสุกจักหน่อย เดี๋ยวบ่าวขุนก็สิทาไข่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับพี่น้องว่าข้าวจี่บ่าวขุนมันสิแซ่บขนาดใดนะครับ ข้าวจี่บ่าวขุนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่ก็เป็นตากินนะครับ ก้อนหนึ่งก็ให้น้องเต้เต้เอาขึ้นไปนะครับผม ก้อนหนึ่งเดี๋ยวบ่าวขุนจะลองชิมว่ามันใช้ได้บ่นะครับ ที่เขาบรรยากาศหนาวๆครับพี่น้อง ควันทวนๆนะครับผม มาตรฐานครับ ข้าวจี่บ่าวขุนได้กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งข้างในนะครับผมว่าบ่าวขุนเตรียมอิหยังไว้แน่ๆนะครับผม ตามไปดูเลยครับ ตอนนี้บ่าวขุนก็อยู่ในเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะครับ ลักษณะเต็นท์ก็สิประมาณ 2 เมตรคูณ 2 เมตรนะครับผม ก็เป็นเต็นท์น้อยนอนประมาณสองคนนะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่าวขุนก็สินอนผู้เดียวนะ เพราะว่าพี่เต้เต้มาก็เพิ่นอยากนอน แต่ว่าบ่าวขุนบ่ให้นอนนะ เพราะว่าย้านหลานบ่สบายนะผม ตรงข้างล่างนี่ครับพี่น้อง ก็จะเป็นหิมะนะครับผม บ่าวขุนก็เอาผ้ายางปูก่อนนะ เพื่อบ่ให้มันซึมเข้ามาในเต็นท์นะครับผม แล้วก็ที่นอนนี่ก็บ่าวขุนก็ไปเอาผ้าห่มนะพี่น้อง เอาผ้าห่มมาปูนะ เป็นผ้าปูที่นอน เพราะว่าถ้าเฮาบ่ปูมันคงสิหนาวนะครับผม ก็นี่ก็จะเป็นถุงนอนนะพี่น้อง อันนี้ถุงนอนเป็นของพี่เขยนะครับ ซึ่งเต้เต้เพิ่นเอาลงมานะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวขุนก็สิเข้าไปข้างในนะครับผม ก็จะเป็นถุงประมาณนี้นะครับ เฮาก็สิเข้าไปข้างในประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวจะมาว่ามันสิอุ่นขนาดใดนะครับ โอ้ ผิดทางพี่น้อง เข้าทั้งขา ทั้งหัวอยู่ทั้งพี้ครับ เดี๋ยวบ่าวขุนก็จะปิดขาไว้ก่อนนะครับผม นี่ครับ เฮาจะเข้าไปในถุงประมาณนี้นะครับผม โอ้ หนาวครับ นี่ครับ บ่าวขุนก็เข้าไปในถุงเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ก็สิเป็นหมอนนะครับผม อันนี้หมอนพี่เต๋ลงมานะครับ ปกติถ้าเฮาไปนอนภูเขาเนาะ เฮาจะเอาหมอนประมาณนี้ครับ ซึ่งข้างในก็จะเป็นถุงนอนคือกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ถุงนอนหน้าร้อนนะครับผม เพราะว่าถ้าเอามานอนหน้าหนาวเนี่ยคงจะบ่ได้นะครับ เอามาเป็นหมอนหนุนนะพี่น้อง นี่ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเจอกันตอนเช้านะพี่น้อง หรือว่าบ่าวขุนอาจจะหนีไปนอนข้างบนก่อนนะ เพราะว่ามัน ถ้าบ่าวขุนทนบ่ไหวก็คงสิบ่ทรมานเจ้าของนะผม นี่ก็สิพามาเบิ่งอีกวิถีชีวิตของคนไทยไกลบ้าน หรือว่าคนไทยใน Italy นะครับ ซึ่งลองนอนบนหิมะเบิ่งนะครับว่าสิรอดคือคนอื่นเขานอนบ่นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันตอนเช้าครับพี่น้อง ว่าสิรอดหรือบ่รอด Buonanotte Good night ครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันตอนเช้านะครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง หลังจากเมื่อคืนนี่ลองทดนอนเบิ่งนะครับผม ก็เกือบบ่รอดนะครับผม อากาศก็เช้านี้ก็ติดลบ 1 องศานะพี่น้อง ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ ก็นอนเต็นท์ก็คงจะเป็นคลิปแรกแล้วก็คลิปสุดท้ายนะ เพราะว่ามันหนาวคักอีหลีนะครับผม โอเคครับ เจอกันคลิปหน้านะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ